ครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาย Num Tractor นะครับผม มาพามาดูฟอร์ดอดีตเคยแรง ปัจจุบันก็ยังแรงอยู่ ปัจจุบันก็ยังมีเสน่ห์อยู่นะครับ ฟอร์ด newholland นะครับตัวนี้ สี่สูบไม่มีโบ80แรงม้านะตัวนี้5630ร้อยหนาเลยครับ เสียชัดจัดให้ ไถ เศษนอกครับแบบนี้ กบกลางเศษนอก จะ ปลูกมันสำปะหลังครับ ตัวนี้เป็นตัวเพลาเดียว ทีนี้ก็จะมาเหยียบริมนะครับเหยียบริม ขอบนะครับ สำหรับค่าไถนะครับปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณไร่ละ250นะครับเขตขอนแก่นนะครับ เขตอำเภอหนองสองห้องนะครับ น้ำมันราคาก็อยู่ประมาณลิตรละ28 บาทนะครับตอนนี้ แต่ว่าค่าไถก็ราคาเท่าเดิม ปัจจุบันนี้ลงทุนปลูกมันสำปะหลังนี้ก็ ลงทุนเยอะนะครับเพราะว่าปุ๋ยราคานู่นแหละครับสอบละ 1,000 บาทนะครับ กระสอบหนึ่งนะครับ ไม่ใส่ก็ไม่มีหัว โอ้ยขักจะเป็นขักจะเป็นแน่พี่น้องเลย ราคามันกับซ้ำนี่ครับ10 ปีกับราคามันอยู่ซ้ำเก่าครับแต่ว่าราคาปุ๋ยบ่ซ้ำเก่าครับราคาปุ๋ยขึ้นนะครับ ปัจจุบันจังไดครับ ไปจวดจัดจวดจัดเลยครับ สงสารชาวไร่ครับผม ปุ๋ยสอบละพันครับ แต่ว่าราคามันสำปะหลังก็ ซ้ำเก่าครับ ลงทุนหลายครับ แต่ละไร่นี่ไร่หนึ่งตีไปเลยครับ 3,000 บาท 4,000 ครับลงทุนครับ ถ้าเกิดผู้ใดว่ามีรถไถเป็นของเจ้าของนี่โอ้หนักเลยครับ ปลูกมันสำปะหลังทุกมื้อนี้นะครับ ยังมีเสน่ห์เหมือนเดิมนะครับสำหรับฟอร์ด ท่ออาจจะไม่ดังแต่ ความแรงระบบนี้ไม่ต้องห่วง จัดไปเลยพี่น้องละเอียดยิบเลย มุนเรื่อยๆครับดินนะ ดอกเด้อเสียดำเลย สำหรับฟอร์ดนะครับปัจจุบันราคาถ้าเป็นมือสองอยู่ประมาณ 3-4 แสนนะครับแต่ว่าถ้าเป็น เก่านอกมือเดียวนี่ถ้าเป็นเก่านอกเลยไม่เคยใช้งานในไทยก็อยู่ประมาณ 5-6 แสนนะครับถึง 7 แสนนะครับสำหรับเพลาเดียว สภาพดีๆหน่อยแต่ว่าถ้า เราไปหามือสองสภาพใช้งานได้ก็อยู่ประมาณ 3 แสนนะครับ งานไถงาน ปัจจุบันงานดันก็ไม่ค่อยมีนะครับก็เพลาเดียวก็พอ โอ้คนเอาของมาส่งนะ นะครับเอาของมาส่งนะครับ โอ้ เดี๋ยวของมาส่งเอาน้ำมันมาส่ง มาพามาชมสภาพไกลๆดู โอ้นี่ว่าเขามาส่งน้ำมัน <laughs> นี่ครับ เติมน้ำมัน ฮะ
450,000ต่อรองได้
บอกไป เอาคอมเมนต์มานะครับคันนี้ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่คอมเมนต์มาเลย เติมน้ำมันกันครับ10 ปีแล้วครับค่าไถยังราคาซ้ำเก่าครับแต่ว่าน้ำมันขึ้นบ่ถอยครับนี่ เบิ่งเอารถ ฮะ คันไถแล้ว มันแพงครับ ใครอยากซื้อเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาเบิ่งนะครับราคาอยู่ สักสิบางไหนเนาะ ครับ เติมมันนะครับ เติมมันเรียบร้อยก็ เหลือประมาณ ไรนึงครับ มึงสภาพครับผม พี่น้องคิดว่าสภาพนี้จะราคาเท่าไหร่ครับถ้าเกิดขายนะครับนี่ ยางหลังไหมครับ ยางหลังใหม่ โอ้ แสดงว่าซื้อมาจากบริษัทนี้นะครับ newholland 5630นะครับ ฐาน6 ฐาน6 26เอกสารเล่มทะเบียน ลองคอมเมนต์กันมาบ้างครับว่าราคาเท่าไหร่ครับคันถือแก้ก็สิ ขายครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผม สวัสดีครับ